กลุ่มคนเสื้อแดงอำเภอจังหารร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและความเป็นธรรมร่วมงานคอนเสิร์ตรวมพลังปกป้องคนดีของแผ่นดินณสนามที่ว่าการอำเภอจังหารในวันเสาร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านจะได้พบกับศิลปินชื่อดังมากมายอาทิเช่นสายันสัญญา
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่ ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
รุ่งโรจน์เพชรธงชัย
โอ้ยนอนนายชายขอเกี่ยวผู้ลูกสาวเดี๋ยวเจ้าอย่าเฝ้าทั้งวงอย่าเป็นทรงเมืองตึงคือเมืองเยียบ
ศักดิ์ภูเวียง
บ่เป็นหยังดอก ให้บอกกับอ้ายโลดสาว มันเจ็บกะสิอดเอา มันเหงากะสิทำใจ
นิกรน้อยเสียงสวรรค์
บัดนานโอ้โอ้บัดนี้ ผมสิพันละนาเรื่องเรื่องของทุนเงินล้านได้กู้กันแล้วละไป หรือกู้มากินใส่จนเมิดแล้วแม่นบอกคุณ
สังวรมาดใหญ่
หมอวัดนี้สุขสบายพี่น้องดอกขอหักขอแพง คนเสื้อแดงทั้งหลายดอกทั่วไทยและ
ดีเจเปียกวอนแฟน
ลุยเข้าไปลุยเข้าไปคิดจะสู้แล้วต้องสุดตัว
ยังยังไม่พอท่านจะพบกับศิลปินปลดแอกคนเสื้อแดงที่กำลังมาแรงเจ้าของผลงานเพลงขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ และเทวดาขัดใจเพชรประกายแสง
ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ไว้วางใจใส่คะแนนแท้ ขอขอบคุณคนเสื้อแดงทั่วไทยคนที่อยู่แดนไกลก็ฝากขอบคุณ มาเด้อ เด้
ล้อมนักปราศัยฝีปากดีหลายท่านสาระเนื้อหาการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยและเรียกร้องความเป็นธรรมเข้มข้นล้นเวที
อ
พบกับคุณวิรการมุสิกพงศ์อดีตประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินดรสุทินคลังแสงนักพูดฝีปากคมจนได้รับฉายาว่าเป็นขุนพลอีสาน ผู้อำนวยการโรงเรียนนปชแดงทั้งแผ่นดินผอ.นิสิตสินธุภัยนักโทษการเมืองผู้ติดคุกมากว่าเพื่อน ครูเวียงวรเชษฐ์นักปราศัยที่แฝงด้วยมุกตลกมากมาย และสสตำรวจชุดแดง จ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะ
มาผมมาแล้วนะคนเสื้อแดงจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง จ่าประสิทธิ์คงจำกันได้ร่วมเป็นร่วมตายกับคนเสื้อแดง
ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพส่วนตัวไม่มีเงินทุนท่านก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพียงสมัครเข้าร่วมโครงการไม่มีเงินทุนก็เป็นเท่าแก่ได้ กับเจ้าของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อตุ๋นชัยชนะเพียงหมู่บ้านละหนึ่งคนเท่านั้น
พลิกฟื้นโอท็อปไทยช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน โบกมือลาความยากจน มีงานมีเงินทุกตำบลสู่ระดับสากล ผลิตผลโอท็อป ผลิตภัณฑ์โอท็อป
เพียงเตรียมเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมัครภายในงานในภาคกลางวันตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันท่านก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้
เครื่องใช้เครื่องประดับแต่งกายสมุนไพรโอ
เอกสารครบเป็นเถ้าแก่ได้ทุกคนพร้อมชิมก๋วยเตี๋ยวฟรีหนึ่งพันถ้วยฟร
ท็อป พัฒนาวิสาหกิจชุมชนให้พวกเราทุกคนมาช่วยกินช่วยช็อป
ี
สินค้าโอท็อปไทยแลนด์ถูกต่างแดนและขนลงเป็นกระสอบ
งานนี้จัดเป็นโต๊ะจีนเพื่อระดมทุน ก่อสร้างสถานีวิทยุ OTOP RADIO เพื่อพัฒนาอาชีพและวิสาหกิจชุมชนประจำอำเภอจังหาร
ชื่อเสียงระบือลือลั่น ทั่วโลกให้ความเชื่อมั่นเขาบอกเป็นเสียงเดียวกัน วัน
ด่วน
โอ
ที่นั่งมีจำนวนจำกัดมาก่อนได้นั่งหน้า
โอท็อป
มาช้าได้นั่งหลัง
สร้างรายได้
สอบถามสำรองที่นั่งได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โบกมือลาความยากจน
และแกนนำแสดงทุกหมู่บ้าน
มีงานมีเงิน
อย่าลืม อย่าพลาด
สู่ระดับ
สี่กุมภาพันธ์นี้แน่นอนณสนามที่ว่าการอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ผลิตภัณฑ์โอ ท็อป